เช้าแล้วเหรอ เช้าไวจังเลย วันนี้อย่าต้องไปย้ายบ้านด้วย เฮ้ ดีใจมากเลย เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน กระเป๋า เตรียมพร้อม อาหารไม่ต้องเอาไป เก็บของ เก็บอะไรบ้างนะ ไม่ต้องหรอกมั้ง กินข้าวก่อนแล้วกัน กินชูชิ อร่อยจังเลย ไปดีกว่า ยูฮู ขึ้นไปเลย ไป ถึงแล้ว ว้าว ที่นี่สวยจังเลย เล่นเกมดีกว่า โอ้ เฮ้ย นอนก่อนแล้วกัน ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำแล้วก็แปรงฟันเนาะ แปรง แปรง เฮ้ย ไปนอนก่อนแล้วกัน ใส่ชุดก่อน ชุดไม่ค่อยจะมีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อชุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อชุดแล้วกัน เอาวันหนึ่งค้นชุดก่อน ค้น เจอสักที ไปนอนดีกว่า เอกเอก เช้าแล้ว เอกเอกเอก โอ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรด่ะ ไหนเดินไปดูซิ ไอ้ไก่ข้างล่างนี่เอง โอ้ คนก็จะนอน ลืมไปต้องไปซื้อชุด ตายแล้ว ไปอาบน้ำก่อน เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวเลยหิวมากเลย เสร็จแล้วก็แปรงฟัน ไปแต่งตัวก่อน
ไหนมาเร็วๆเข้าเลย
ไปซักผ้าก่อนละกัน
ทะลึ่งเนี่ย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 ทะลึ่ง
ไปซื้อของดีกว่า
เนี่ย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  นี่มันเอาจริงๆนะ
ไปเลยละกัน มาซื้อของค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ โอ้ยไอหมาน้อย นี่นะคะ ถ้าเสียงแต่โดนมา โดนหมา โดนหมา เบียดค่ะ ไปเอาชุดนอนก่อนละกัน ขอโทษทีนะคะ ขอยืม ชุดเอาไปก่อนนะคะ ได้จ้าร้าน เย็บเสร็จพอดี นี่จ้าร้าน ขอบคุณค่ะคุณตา 100 บาทจ้า นี่ค่ะ ขอบใจจ้า กลับบ้านแสนสุขเราละกัน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้บ้านเก่า อ๋อ นี่ไง พี่เราขำทำไมก็ไม่รู้หลังบ้าน มา พากย์เสียงต่อนะคะทุกคน ที่เราได้บ้านแบบไม่มีของมาเติม เพราะว่า อันเนี้ยเราเป็นคนจัดบ้านเองนะคะ ที่มันไม่หายไปก็คือเราเอาของแล้วก็ไปโยน อยู่ใน โรงเก็บของนะคะ มาสักทีถึงบ้านแล้ว ซักผ้าเสร็จพอดี เอ๊ะ เพิ่งรู้เขามีชุดมาให้อยู่แล้ว โอ้ย วางกระเป๋าเงินไว้ตรงนี้ วางที่มาร์กหน้าไว้ตรงนี้ วางผ้าเช็ดตัวไว้ตรงนี้ วางชุดนอนไว้ตรงนี้ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ แค่ แล้วก็เอาของไปเก็บ เอานี่ทิ้งลงไป ไปดีกว่า มานั่งเล่นเกมสบายๆ กลางคืนผ่านไป ฮู้ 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 เป่าฮู้ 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 เอาหาพ่อเธอหรือ นอนก็นอนโอ ชุดนอนอย่างเงี้ย นี่ไง ชุดนอนก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอาบน้ำ ก็จบไปแล้วกับละครพากย์เสียงของหนูนะคะ ใครอยากลองพากย์มั่ง ก็ลองเลยนะคะ จะสอนวิธีการไอ้นี่ด้วยทำบ้านแบบนี้ ก็คือให้เก็บของบ้านนี้ให้ไปให้หมด ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องนะคะ ไม่ใช่ทิ้ง แล้วก็เอาไปโยนใส่ไอ้ที่เก็บของนะคะ แล้วก็เอาของที่เราชอบมาเรียงตามเลยนะคะ แค่นี้ของทั้งหมดที่เราเก็บไปไว้ในโรงเก็บของ มันก็ไม่กลับมาแล้ว และของเราก็ยังอยู่นะคะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย แต่ก็ขอโทษด้วยที่ทำคลิปแบบติดขัด ขัดขัดอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าไอ้หมาสองตัวนู้น มันมาขย้มตัวหนูนะคะ ก็ลาก่อนสำหรับวันนี้ก็กด Subscribe ด้วยนะ มันพูดยังไงนะ Subscribe หรือ Subscribe อะไรก็ไม่รู้นะคะ แค่นี้แหละค่ะ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ด้วยค่ะ Goodbye.